ลดสิวอุดตันบนใบหน้าทำให้ผิวเราเนี่ยดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ปั๊มจนหยดสุดท้ายครับ งกงกแต่อยากดูดีอะเนาะฮัลโหล สวัสดีครับ มาเจอกันไหมนะ เอามั้ยลองไมค์ นะครับ ก็ทำไมเสียงสั่นเหรอเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวไมค์นะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ แบรนด์แบรนด์หนึ่งเลยล่ะ แบรนด์ eucerin เนี่ยแหละครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ไมค์เนี่ยใช้มาตั้งแต่ตอนสมัยมหาลัยจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะมาบอกกันว่าในแต่ละช่วงที่ไมค์มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าไมค์เนี่ยไมค์ใช้ eucerin อะไรบ้างแล้วแต่ละตัวเนี่ยใช้กับใครเหมาะกับผิวแบบไหน ใครเป็นปัญหาแบบนี้ควรใช้อะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกเนาะแต่ใครนะครับที่ไม่อยากพลาดสกินแคร์ตัวอื่นนะครับ favorite สกินแคร์หรือว่าเออในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าแบบอื่น หรือผิวกายเนี่ยในครั้งต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับ บอกกันครับว่าไมค์เนี่ยเป็นคนที่ผิวผสมครับ T-zone ตรงนี้ไมค์จะมัน U-zone ครับไมค์จะแห้ง แต่ว่าปัจจุบันครับไมค์เป็นคนที่ผิวธรรมดาครับก็คือทั้งหน้าเนี่ยไม่มันไม่แห้งจนเกินไปครับ คือผิวหน้าเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ เกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ เช่น การกิน การนอน แสงแดด มลภาวะ หรือแม้กระทั่งการใช้สกินแคร์นะครับ ก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยปรับเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะ เรามาเริ่มตัวแรกก่อนดีกว่าครับ คือไมค์เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวหนัก ๆ ครับ ตอนช่วงมหาลัยปีหนึ่งปีสองเนาะ ซึ่งช่วงนั้นครับก็มีปัญหาในเรื่องของสิวอุดตันครับ จับไปปุ๊บรู้สึกว่า เฮ้ย มีเม็ดทรายบนใบหน้าครับ จับไปแล้วผิวหน้าไม่เรียบเนียนครับ ไมค์ก็เลยแบบลองมองหาตัวช่วยครับจนมาเจอตัวนี้มาเนี่ย นี่ Eucerin Pro Acne Solution Super Serum ครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นเลยคือลดสิวอุดตันบนใบหน้าครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไมค์ชอบมากๆเลยครับ เพราะว่าไมค์ใช้มาประมาณแบบ สี่ห้า ขวดได้นะ คือติดใจไง เพราะว่าตัวนี้ครับเป็นการทาทั้งเช้าและเย็นนะครับ ก็คือซึมง่ายไม่เหนอะหนะจากการสิวอุดตันได้ดีมากเลยครับ คือใช้ไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นครับคือสิวอุดตันเนี่ยมันน่าจะหายไปตอนที่เราล้างหน้าเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับไม่มี เอส พี เอฟ นะครับในการปกป้องแสงแดดนะครับแต่ว่าช่วงมหาลัยอ่ะเราก็ไม่ได้เจอแดดเยอะใช่ไหมครับเข้าห้องเรียนเรียนห้องแอร์อีกก็ประมาณนี้ครับแต่เราต้องทาครีมกันแดดเนาะมันก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ครับนี่ Pro Acne Solution เหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าเป็น Day Matte Whitening เอส พี เอฟ สามสิบ นะครับ คือตัวนี้นะครับจะเป็นเนื้อครีมนะครับที่ซึมสู่ใบหน้าได้ง่ายมากนะครับ ก็คือทาไปปุ๊บเหมือนกลืนเข้ากับผิวเลยอะก็คือไม่ได้ตกร่องนะครับ เป็นตัวที่ตรงตัวมากเลยครับ คือมีกันแดด acne เนาะ acne แปลว่าสิวใช่ไหมครับ คือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของควบคุมความมัน คือเมื่อความมันเราไม่มีใช่ไหมครับ ก็ทำให้เกิดสิวน้อยลงนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ควบคู่กันอะคือ happy มากเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช้แค่ตอนเช้านะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่มี เอส พี เอฟ สามสิบ คือตัวนี้ครับจะไม่ได้ปกป้องแสงแดดแรงมาก คือไปเรียนใช้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปทะเลไปหูแบบ
เดินจตุจักรแดดแรงๆทำกิจกรรมกลางแจ้งออกงานกลางแจ้งไงครับ
มันต้องใช้ตัวกันแดดตัวนึงนะครับ คือตัวนี้นี่ Eucerin Sun Dry Touch Acne Oil Control นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม้ให้แบบสุดยอดอันดับต้นๆของ eucerin ที่ไม้ใช้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเป็นตัวที่กันแดดครับควบคุมความมัน คือผู้ชายอย่างเรานะครับ คือทากันแดดก็ไม่อยากให้ใครรู้ป่าวะ เฮ้ย บางทีทาไปแบบหน้าวอกหน้ารอยครีมตกร่องเหงื่อไหลกลายเป็นคราบขาว เฮ้ยมันไม่ได้ครับ เคยมีประวัติเสียในเรื่องของกันแดดไง แต่ว่าตัวนี้นะครับก็คือเป็นเนื้อครีมครับที่ทาเนี่ยซึมเข้าสู่กับผิวเลยครับ ก็ไม่วอกไม่ลอยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือควบคุมความมันด้วย ควบคุมสิวอีก เวลาเหงื่อไหลครับ ไม่เป็นคราบนะครับ คือ happy มากครับ ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก คือเป็นค่าที่เหมาะสมที่ประเทศไทยเราอย่างเรานะ ก็ควรจะทาปกป้องไว้นะครับ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย แล้วก็ทำให้หน้าแห้งทำให้รอยดำจากสิวเนี่ยชัดขึ้นนะครับ การที่ทากันแดดที่มี เอส พี เอฟ ค่าประมาณนี้ถือว่าเหมาะสมแต่จริงๆก็ พี เอ สามบวกขึ้นไปหรือ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกขึ้นไปก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะอีกอย่างนึงคือต้องทาคอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคอดำหน้าขาวพอได้พอได้เด้อ ตัวนี้คือ happy มากนะอ่ะตัวต่อมาเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าไม้อะครับ คือจะเป็นคนที่มีรอยสิวแล้วมันหาที่ยากมากนะครับ คือไม้ก็เลยชอบเอาตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยมาแต้มแต้มบริเวณรอยสิวครับทำให้เราแบบมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แต่ว่าคอนซีลเลอร์ครับหลายตัวไม้ใช้แล้วก็อุดตันครับกลายเป็นสิวหนักกว่าเดิมครับแล้วสิวก็ไม่หายนะครับ แต่ไม้ไปเจอตัวนี้มาครับนี่ คือใช้มานานมากจะสองปีแล้วอะคือ eucerin ซี ซี Stick นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องการรักษาสิวนะครับ เช่นสมมติว่าสิวอักเสบขึ้นแดงๆครับ เอานิดแต้มแต้มแต้มปกปิดไปแล้วรักษาสิวไปด้วยนะครับ ก็ทำให้สิวเนี่ยยุบลงนะครับ อีกอย่างนึงคือไม่ทำให้อุดตัน สามารถทาก่อนนอนนะครับ แต่ว่าไมค์เนี่ยชอบทาตอนก่อนออกไปจากบ้านครับ มีรอยสิวนิดนึงก็แต้มแต้มแต้มครับ คือแบบเฮ้ยเพิ่มความมั่นใจได้ทันทีเลยครับ ตัวนี้คือชอบมาก ถามว่าแพงไหม ไม่แพงนะ เพราะถ้าสองปีเนี่ยยังเหลือปริมาณเยอะอยู่เลยอะเห็นปะเนี่ยก็แต้มนิดแต้มหน่อยครับ เอาแบบพอประมาณนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสามารถใช้ได้ทุกสีผิวนะ มันเป็นสีเนื้อ อืม ชอบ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  อ่ะ ก็ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของการรักษาสิวใช่ไหมครับต่างๆนานา แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็แบบสิวหายไปเยอะแล้วครับ พวกรอยสิวเนี่ยก็ลดน้อยลงมากครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งคืออายุที่มันมากยิ่งขึ้นครับ พวกผิวเนี่ยน้ำมันก็จะลดน้อยลง แล้วก็อาจจะเกิดเป็นริ้วรอยตามมาได้นะครับ คือใบหน้าเราเนี่ยครับจะมีสารชื่อว่าไฮยาลูรอนนะครับ เคยได้ยินไหมเคยได้ยินบ่อยมากใช่ปะคือสารตัวนี้ครับจะเป็นสารที่ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นใช่ไหมครับ ก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่มันจนเกินไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันมาใช้ตัวนี้อยู่เลยนี่ เฮ้ยหยิบผิด นี่ สองตัวคือโทนเนอร์กับครีมบำรุงนะครับ ด้วยความที่แดดประเทศไทยตอนนี้คือเผาไหม้มาออกจากบ้านทีนใช่ไหมครับ ก็ทำให้ผิวหน้าเราอ่อนแอมากยิ่งขึ้นเนาะมาขอพูดถึงโทนเนอร์ก่อนละกันครับ คือโทนเนอร์ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เขียนว่า Ultra Sensitive Toner Hyaluron วิธีการใช้ก็ อาจจะเทลงบนสำลีนะครับแล้วก็ทาตามแนวขนนะครับหรือจะเป็นการเทลงฝ่ามือแล้วก็ตบตบตบก็ได้เหมือนกันเนาะตัวนี้ครับเป็นขั้นตอนหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับโทนเนอร์ข้อระวังเนี่ยเราไม่ควรใช้โทนเนอร์ที่มีแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าอาจทำให้เราเนี่ยแสบหน้าได้ตัวนี้ครับไมค์ใช้แล้วไม่แสบหน้าเลยเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่มีแอลกอฮอล์ครับแล้วก็ไม่มีห้าสารแพ้ครับไม่มีพาราเบนแตงสีน้ำหอมแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้เนาะคือไม่มีเลยคือชื่อบอกเลยครับว่า Ultra Sensitive Sensitive ขั้นกว่าเนาะก็ happy มากเลยครับช่วงนี้คือใช้อยู่นะโทนเนอร์อีกอันนึงครับก็เป็นครีมนี่ครับนี่ Ultra Sensitive Repair ครับตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องผิวอ่อนแอครับให้กลับมาแข็งแรงมากยิ่งขึ้นคือผิวหน้าเราเหมือนกำแพงใช่ไหมครับเมื่อเจอแสงแดดมลภาวะต่างๆเนี่ยก็ทำให้กำแพงครับมันเหมือนแบบเสื่อมสภาพลงแล้วก็ใครที่แบบว่าเป็น seb derm บริเวณจมูกหรือตรงนี้ใช่ไหม ตรงหัวคิ้วเนี่ยซึ่งมันก็เคยเป็นครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราดูอ่อนแอจังเลยครับผิวแห้งดูอ่อนแอครับคือตัวเนี่ย repair ตัวเนี้ยทำให้ผิวเราเนี่ยดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ครับไมค์ชอบทาก่อนนอนครับเพราะว่ามันเป็นแบบเนื้อครีมที่แบบว่าเข้มข้นมากเลยครับผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยเนาะตัวนี้คือ happy เหมือนกันนะครับเขาเขียนมาเลยว่าไม่มีสารแพ้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม และอีกอย่างหนึ่งครับที่ไมค์ชอบของ eucerin คือ packaging ครับเนี่ยสามตัวนี้เป็น packaging ที่สูญญากาศอะเห็นไหม ก็คือปั๊มจนหยดสุดท้ายครับคือไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะเหลือเนื้อครีมข้างในนะครับด้วยความที่งกแต่อยากดูดีอะเนาะขึ้นชื่อว่า eucerin รับรองว่าไม่แพ้แน่นอนนะครับส่วนใครนะครับที่มีอะไรอยากจะปรึกษาในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาราสมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ bye bye เย่พูดเป็นน้ำไหลไฟดับเลย เจ็บคอ